วันนี้มิมี่จะพาทุกคนไปดูว่าหนึ่งเมนูโปรดของเด็กม.กรุงเทพมีอะไรบ้างไปดูกัน
สวัสดีค่ะอัคราคิมค่ะ ที่สั่งบ่อยที่สุดนะจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง หมูกรอบต้มยำเพิ่มไข่ยางมะตูมพิเศษเส้น
โอ้โห
อันนี้คือเรื่องจริง โรงอาหารนิเทศอะตรงนั้นอะร้านนั้นอะร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
เครื่องจุกๆ ราคาเท่าไหร่
อยู่ที่ประมาณ 70-80 บาท
เพิ่มขนาดนั้นอะก็ถือว่าถูกมากๆ
ถูกมาก
ต้องตามแล้ว
ต้องตามสามารถแวะมาที่โรงอาหารนิเทศได้เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมาก
ชื่อเนทค่ะ ชอบกินข้าวขาหมูโรงนิเทศค่ะ ไม่ใส่หนังแล้วก็เพิ่มกระเทียมด้วยอร่อยมากธรรมดา 40 แล้วก็พิเศษ 45 ค่ะ
จำแม่นมากแสดงว่าของโปรด
ชื่อโอ๊ตครับผม
ขอหนึ่งเมนูแนะนำเพื่อนๆหน่อย
ข้าวหน้าเป็ดพะโล้ตรงโรงอาหารกลาง ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยกินคู่กันครับผม
ชื่อฟอนต์ค่ะ ข้าวหมูแดงค่ะ ร้านแรกเลยค่ะ ของโรงอาหารนิเทศค่ะ ราคา 45 บาทค่ะ
ชื่อมินค่ะก๋วยจั๊บใส่แต่หมูกรอบโรงอาหารกลางค่ะ ชอบตรงที่ว่าหมูกรอบค่ะ มีความกรอบแล้วก็รสชาติกลมกล่อมน้ำซุปค่ะ ราคาประมาณ 45 บาทค่ะ
45 บาทถูกมากไปะไปกินดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณขิงบอร์ดแคสปี 3 ค่ะ ชอบกินข้าวมันไก่ที่โรงอาหารตึกเพชรค่ะ อร่อยมาก อยากแนะนำให้ลองสั่งเมนูข้าวมันไก่ต้ม คือแบบอย่างนี้เลย น้ำซุปสามารถกดเองได้ แล้วก็ปรุงแบบพริกไทยปรุงผักได้ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าพิเศษไปกว่านั้นแนะนำว่าลองสั่งยำข้าวมันไก่ต้มดู คือแบบอย่างนี้เลยชอบมากค่ะ
ชื่อเฟียวครับสำหรับผมเมนูที่ชอบก็คือข้าวมันไก่ไม่ใส่หนังโรงอาหารนิเทศ
ชอบเหมือนกันเลย ใช่ชอบกินข้าวมันไก่โรงอาหารนิเทศแสดงว่าอร่อยจริงการันตี ใครมีเมนูเด็ดๆ อย่าลืมคอมเมนต์บอกมิมี่ด้วยนะ บ๊ายบาย